Angry, angry, angry. I am angry. Fear, fear, fear. I'm so fear. Sad, sad, sad. I'm so sad. Happy, happy, happy. I'm happy. How do you feel? How do you feel? Angry. Fear. Sad. Happy. Angry, angry, angry. I am angry. Fear, fear, fear. I'm so fear. Sad, sad, sad. I'm so sad. Happy, happy, happy. I'm happy. How do you feel? How do you feel? Angry. Fear. Sad. Happy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย วันนี้วันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆพักผ่อนสองวัน นั่นก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่ก่อนที่จะไปพักผ่อนนะคะลูก วันนี้คุณครูมีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับ my feeling ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ แล้วออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ไปฝึกกันเลยค่ะ Scared กลัว I am scared ฉันกลัว Angry โกรธ I am angry ฉันโกรธ Sad เสียใจ I am sad ฉันเสียใจ Happy มีความสุข I am happy ฉันมีความสุข Tired เหนื่อยล้า I am tired ฉันเหนื่อยล้า Hungry หิว I am hungry ฉันหิว Sorry เสียใจ หรือขอโทษ I am sorry ฉันเสียใจ ฉันขอโทษ Thirsty กระหาย I am thirsty ฉันกระหาย อ่ะ เมื่อเด็กๆทบทวนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือ ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ สาระที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะลูก ในหน้าที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานสามหน้าเลย ก่อนที่จะไปพักผ่อนนะคะ ส่งท้ายของสัปดาห์เลยนะคะลูก ไม่ยากแล้วก็ไม่เยอะนะคะ เด็กๆทำได้เพราะว่าสัปดาห์นี้เราฝึกกันมาเยอะแล้ว อ่ะ นี่อันนี้คือหน้าที่ยี่สิบสองนะคะ อ่ะ แล้วก็หน้านี้หน้าที่ ยี่สิบสาม และหน้านี้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ อ่า ทีนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปทำใบงานในท่าในหน้าที่ ยี่สิบสอง ไปเดี๋ยวเราไปฝึกทบทวนการอ่านจำนวน ศูนย์ถึงสิบ กันอีกหนึ่งครั้ง ไปฝึกกันเลยค่ะลูก ออกเสียงตามด้วยนะคะ
สออูสู สูนอศูนย์มียอกรันศูนย์ศูนย์ศูนย์หอนออีหนิ หนิงอหนิง หนิงไม่เอกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสออสอสองอสอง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  สออาสาสามอสาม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  สออีสีสีไม่เอกสี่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  หออาหาหาไม่โทห้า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  หอโอหกหกกหกหกหก จอเอกเจ เจดอเจ็ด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  ปอแอแป แปดอแปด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  กอเอาเกาเกาไม่โทเก้าเก้าเก้าเกา สออิสิสิบอสิบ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  ผลัดกันกระซิบนับศูนย์ถึงสิบเก่งจริงๆเลย
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มจำคำอ่านศูนย์ถึงสิบกันได้บ้างหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ได้เด็กๆก็ต้องฝึกฝนและทบทวนบ่อยๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูใบงานในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง และหน้าที่ ยี่สิบสาม คุณครูนะคะจะอธิบายให้เด็กๆฟังหน้าละหนึ่งข้อนั่นก็คือหน้านี้จะอธิบายให้เด็กดูพาเด็กๆทำในหนึ่งข้อเท่านั้น เพราะว่าคุณครูอยากให้เด็กๆลองฝึกฝนด้วยตัวเอง เพราะว่าเราฝึกทำมา หลายวันแล้วอยากรู้ว่าลูกครูปุ้มนะ เก่งขึ้นบ้างหรือยัง อ่ะมาดูที่หน้านี้นะคะลูกให้เด็กๆดูที่ข้อหนึ่งเป็นลูกลูกอมใช่ไหมคะ มีอยู่สองฝั่งเลยอ่ะเหมือนเดิมหยิบดินสอขึ้นมา แล้วเอาปลายดินสอนะคะ ชี้ไปที่รูปลูกอมรูปแรกขีดนับพร้อมกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกอ่ะข้อนี้เรานับได้อ่าเรานับลูกอมได้เท่ากับ สามสิบหกมี สามกับหกให้เด็กๆเขียนแบบนี้เลยนะคะลูก อ่ะสามสิบหกมีสามกับหกเลขสามอยู่ข้างหน้าแสดงว่าเลขสามเป็นเลขหลัก สิบ เลขหกอยู่ข้างหลังแสดงว่าเลขหกเป็นเลขหลักอะไรคะ อ่าหลักหน่วยเด็กต้องจำให้ได้นะคะลูก อ่ะทีนี้เด็กๆดูในกรอบสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะสามสิบหกมีสามกับหกก็จะกลายเป็น สามสิบหกมีสามกับหกเขียนเลขสามกับเลขหกลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะทีนี้ ตรงคำว่าอ่านว่าเหมือนเช่นเคยเลย เราอ่านว่าพูดตามคุณครูนะคะสามสิบหกคำแรกเราอ่านว่าอะไรคะลูก อ่าสามใช่ไหมคะ ใครจำได้แล้วก็เขียนเลย คุณครูจะขยายให้เด็กๆดูชัดๆก่อนนะคะ อ่ะ สอ อามอสาม อ่ะเดี๋ยวแก้ไขอีกหนึ่งรอบสอ อามอสาม อ่ะเสร็จแล้วสามสิบ ต่อไปคำว่าสิบใช่ไหมคะหนูก็เป็นหนูหนูก็ขึ้นไปนับในเศษกระดาษที่เด็กๆเขียนไว้นะคะลูกนับไปจนถึงสิบ ใครจำได้แล้วก็ไม่ต้องนับก็เขียนได้เลย สอ อี บอสิบ สามสิบอะไรคะ อ่าสามสิบหกใช่ไหมลูกเด็กๆก็เขียนเลย หอโอกอหก สามสิบหกง่ายมากเลยใช่ไหมคะถ้าเด็กๆฟังคุณครูก็จะสามารถเขียนคำอ่านเลขที่มีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่ะตัวอย่างหน้านี้คุณครูพาทำเสร็จแล้วนะคะ ส่วนข้อ สอง ข้อสามข้อสี่ลองฝึกทำด้วยตนเองนะใช้เทคนิคแบบที่คุณครูบอกก็คือใครที่ยังจำไม่ได้เขียนจำนวนศูนย์ถึงสิบลงไปในเศษกระดาษเล็กๆแล้วเอามาวางไว้ เมื่อเด็กๆนับเสร็จ แล้วก็อ่านตัวหนังสือจำนวนตัวเลขตัวนั้นว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ไปดูคำอ่านด้านบนแล้วก็เขียนนะคะอ่ะไปดูหน้าที่ยี่สิบสาม เมื่อฉันสนุก I am having fun เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นก็จะรู้สึกมีความสุขสนุกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูข้อหนึ่งเด็กๆกำลังนั่งเล่น ตัวต่อบล็อกกันใช่ไหมคะอ่ะให้หนูหยิบดินสอขึ้นมา คุณครูปุ้มจะพาทำหนึ่งข้อนะคะ อ่ะไปดูที่ข้อหนึ่ง นับบล็อกพร้อมกันเลยนะคะลูกเอาไปดินสอคิดนับด้วยนะ เอาเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ยขออนุญาตค่ะ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าอ่ะหนูก็มาเขียนด้านล่าง สี่สิบห้า มีสี่กับห้าแบบนี้นะคะ อ่าเลขสี่ก็ไปเขียนที่ฝั่งหลักสิบเลขห้าเป็นเลขหลักหน่วยก็มาเขียนในช่องหลักหน่วยนะคะอ่าทีนี้มาดูในกรอบตรงนี้เขียนเลขไทยเด็กๆก็เขียนสี่สิบห้า ไทย อ่ะด้านข้างเป็นคำอ่านนะคะเหมือนเดิมเลยพูดตามคุณครู อ่านค่าจำนวนตัวเลขนะสี่สิบ ห้า คำแรกเราพูดคำว่าสี่ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนคำว่าสออี สี สีไม่เอกสีลงไป ต่อไปสี่สิบห้าคำที่สองคือคำว่า สอ อีบอสิบ ต่อไปสุดท้ายเลขอะไรคะ ห้า เด็กๆก็เขียนว่า หออาหา หาไม่โทห้าแบบนี้เลยสี่สิบห้า ง่ายมากเลยนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สองให้เด็กๆฝึกทำด้วยตัวเอง ทีนี้ไปดูหน้าที่ ยี่อ่าหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะ หน้านี้เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันคุณครูจะพาทำนะคะลูกเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพเพื่อนๆว่ากำลังเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน แล้วเติมภาพที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์โดยนำตัวเลข จากภาพที่อยู่ด้านล่าง มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่กำหนดให้ อ่ะ ไปดูที่ภาพด้านบน เด็กๆมองไปที่เด็กผู้ชายกำลังเล่นว่าวใช่ไหมคะ อ่ะ ในช่องสี่เหลี่ยมดึงเชือกเขากำลังดึงเชือกอยู่ แล้วในช่วงช่องสี่เหลี่ยม ภาพที่หายไป ก็ต้องเป็นภาพอะไรคะลูก เพราะว่าเขากำลังเล่นว่าวอยู่ อ่า ภาพว่าวใช่ไหมคะ เด็กๆไปดูซิ ภาพว่าวด้านล่างอยู่หมายเลขที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า หมายเลขสามใช่ไหมคะ ขีดทับหมายเลขสามเลยจะได้ไม่งง แล้วเอาเลขสามไปเติม เอาเลขสามลูกว่าวไปเติม โอเค ต่อไป เด็กๆเห็นเด็กผู้ชาย ที่กำลังนั่งอยู่บนขอนไม้ไหมคะ ชิ้นส่วนของเขาส่วนที่เป็นหน้าตา แล้วก็ลำตัวหาย แล้วก็เขานั่งอยู่บนขอนไม้แสดงว่าส่วนที่เป็นขอนไม้ก็ต้องหายไปด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆสังเกตสิลูกว่า ชิ้นส่วนของเขาเนี่ยจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไปของเขาเนี่ยอยู่หมายเลขอะไร สังเกตง่ายๆ ต้องมีขอนไม้ใช่ไหมคะ อ่ะ ไปไล่ดูสิ ภาพไหนมีขอนไม้บ้าง อ่า เจอแล้ว หมายเลขอะไรคะลูก อ่า หมายเลขหกนั่นเอง เอาขีดทับหมายเลขหก แล้วเอาหมายเลขหกไปเติม ต่อไป ของเล่น ไม้กระดกใช่ไหมคะ มีไม้กระดกอยู่สองอัน แล้วก็มีชิ้นหนึ่ง ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์หายไป เด็กๆดูสิคะว่า ภาพชิ้นส่วนของไม้กระดกเนี่ย อยู่ในข้อใด อ่า คุณครูเจอแล้วนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ หมายเลขหนึ่ง เด็กๆก็เอาหมายเลขหนึ่งไปเติม โอเค ทีนี้เด็กๆไปมองภาพ เด็กที่กำลังนั่งเล่นกองทรายอยู่ ชิ้นส่วนของเด็กที่กำลังนั่งเล่นกองทราย ที่มัดผมเปียใช่ไหมคะ หายไป ไปหาดูซิว่าจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไปเนี่ย อยู่ที่หมายเลขอะไรคะ เหลือหมายเลขสอง สี่ และห้า เด็กๆเจอหรือยังคะ อ่า หมายเลขสี่นั่นเอง ส่วนที่เป็นช่วงลำตัว แล้วก็มีสัญลักษณ์ผมเปียให้เด็กๆดู แสดงว่าต้องเป็นคนนี้แน่เลย ก็เขียนเลขสี่ลงไป ต่อไปเด็กสองคนที่กำลังเล่นกระดานลื่นใช่ไหมคะ อ่า เล่นกระดานลื่นเด็กๆขา ชิ้นส่วนของกระดานลื่น ส่วนที่เป็นบันไดทางขึ้นหายไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาชิ้นส่วนที่เป็นรูปบันไดใช่ไหมลูก อ่ะดูซิอยู่หมายเลขอะไรเอ่ย อ่า หมายเลขห้า เด็กๆก็ขีดทับ แล้วเอาเลขห้าไปเติมค่ะ สุดท้าย ด้านบนสุดเลย เป็นรูปอุโมงค์รอด อุโมงค์รอดนะคะลูก ชิ้นส่วนด้านหน้าของอุโมงค์หายไป อยู่หมายเลขอะไรคะสุดท้ายแล้ว อ่า หมายเลขสองนั่นเอง เด็กๆก็เติมหมายเลขสองลงไป เสร็จแล้วนะคะ หน้าที่ยี่สิบสี่ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำกันได้บ้างไหมคะ ใครที่ทำได้ ทำคล่องคุณครูขอชื่นชม แล้วก็ปรบมือให้เลยค่ะ ส่วนคนไหนที่ยังทำไม่คล่อง หรือยังทำไม่ค่อยเก่ง ไม่เป็นไรนะคะลูก ขอให้หนูฝึกฝนทบทวนบ่อยๆ แล้วหนูก็จะทำได้เก่ง แล้วก็คล่องขึ้น อย่าเพิ่งท้อนะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะลูก อ่ะ แล้วสุดท้ายนี้ คุณครูก็จะฝากเหมือนทุกๆวันเลย ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง ให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสนะคะ ไม่ว่าจะออกไปไหน หรือจะพบปะผู้คน พยายามสวมหน้ากากอนามัยให้ติดเป็นนิสัย หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะคะลูก อ่ะ สุดท้ายนี้แล้ว คุณครูปุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หยุดเสาร์อาทิตย์อย่าลืม ฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ